สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราก็จะมาพูดเรื่องการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ
ใช่
ก่อนอื่นเรามาทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนก่อนนะคะ
ครับข้อแรกครับ Search Engine คืออะไรครับขอสุ่มเลขที่
เอาเลย
เลขที่ห้าครับ
งองูครับถูกทุกข้อ
ครับ
ถูกครับ
ยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
ฮะ
เอาต่อต่อต่อ
เลอ
อืม
ยังไม่บอกค่ะ
อะไรนะ อ๋อ
เลอ
อ้าวยังไม่บอกครับเออถือว่าไม่ได้ยินอะไรข้อสองข้อข้อใดคือเว็บไซต์สำหรับค้นหาข้อมูลขอสุ่มเลขที่ห้าสิบเอ็ดครับ
ค่ะ ห้าสิบเอ็ดพัทรจารีพัทรจารี
กอไก่ค่ะ
ตอบแบบเลขที่อะไรก็สักอัน
ครับผมข้อสามครับข้อใดไม่ใช่การบริการบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องครับ
สาม
ขอสุ่มเลขที่สามสิบสามครับ
ตอบข้อหนึ่งค่ะ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับข้อสี่ข้อใดเว็บไซต์ในข้อใดจัดอยู่ในบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ขอสุ่มเลขที่หกสิบสี่ครับ
กูไม่รู้
หกสิบสี่อยู่ไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ่าขอเปลี่ยนเลขที่นะครับเปลี่ยนเป็นเลขที่แปดสิบเจ็ดครับผม
ไอ้ก็หลับไว้
ตอบข้อไหนครับ
สี่
ข้อสี่ครับ
อ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ
อ่าเว็บไซต์ในข้อใดจะอยู่ในการบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ครับ
ข้อหนึ่งครับ
อ่าครับผมขอบคุณครับข้อห้านะครับใครในข้อใดต่อไปนี้ใช้อินเทอร์เน็ตได้เหมาะสมขอสุ่มเลขที่สิบห้าครับ
อยู่ปะคะ
อยู่ไหมคะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
อ่าขอเปลี่ยนเลขที่ขอเปลี่ยนเป็นเลขที่ยี่สิบสามครับผม
ข้ออะไรนะคะ
ข้อห้าครับ
งองูค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับข้อหกนะครับข้อใดคือความหมายของนามสกุลไฟล์ ดอท go dot th อ่ะขอสุ่มเลขที่อ่าสี่สิบห้าครับ
แป๊บนึงค่ะตรงไหน
ครับผมขอบคุณครับ
ข้อสามค่ะ
ครับผมครับผมครับผม ข้อเจ็ดนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอชในที่นี้
อืม
.th มีความหมายว่าอะไรครับ
สามสิบแปด
อ่าข้อสรุปเลขที่สามสิบแปดครับผม
ข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับผม ข้อแปดนะครับข้อใด เว็บไซต์ค้นหาข้อมูลอันดับหนึ่งของโลกครับ
ห้าสิบเก้า
ขอสุ่มเลขที่ห้าสิบเก้าครับ
ไอ้ฟ้า หลับแน่เลย ไอ้ฟ้า เป็น ยี่สิบ
อ่าขอเปลี่ยน
ปังมาก
อ่ะ
อะไรนะคะ
ที่มันตอบอะ
อะไรนะครับ อ่า
Google.
คือ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับผม ข้อเก้าอินเทอร์เน็ตมีลักษณะสำคัญอย่างไรขอสุ่มเลขที่
เลขที่หนึ่ง
เลขที่สามครับ
เลขที่หนึ่ง กูจะตอบเองอะนะ
ฮัลโหล
อยู่ไหมคะ
ข้อหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ข้อสิบนะครับข้อใดคือข้อดีของการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ตครับ ข้อสุ่มเลขที่
อืม
Snake.
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ รู้จะไป
ค่ะ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ความเป็นมาของอินเทอร์เน็ตค่ะ อินเทอร์เน็ตมีพัฒนามาจาก ARPANET นะคะ ซึ่งเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายใต้การรับผิดชอบของ อาร์พา ในสังกัดกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ARPANET ในขั้นต้นเป็นเพียงเครือข่ายทดลอง ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนงานวิจัยการทหาร ทำหน้าที่สนับสนุนงานวิจัยพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ โดยการกำหนดหัวข้องานวิจัยและให้ทุนแก่หน่วยงาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็น มหาวิทยาลัยและบริษัทเอกชนที่ทำงานวิจัยและพัฒนาอาภาได้จัดสรรทุนเพื่อ การทดลองสร้างเครือข่ายให้คอมพิวเตอร์สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้ในชื่อโครงการ ARPANET วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้มีการทดลองเชื่อมโยง ไอ เอ็ม พี ระหว่างมหาวิทยาลัย สี่ แห่ง โดยมี โฮสต์ ต่างชนิดกันที่ใช้ระบบปฏิบัติการต่างกัน เครือข่ายที่เชื่อมโยงมหาวิทยาลัยทั้ง สี่ แห่ง นับเป็นจุดเริ่มเริ่มต้นของ ARPANET ก่อนที่จะพัฒนาจนกระทั่งกลายเป็นอินเทอร์เน็ตในเวลาต่อมา เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยุคของโปรโตคอล หนึ่งในหนึ่งปีให้หลังจากการหลังจากงาน ไอ ซี ซี อาร์ พา เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ดาพา และได้เริ่มงานวิจัยโครงการใหม่เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะรับส่งข้อมูลถึงกันได้ย่อมต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดวิธีการสื่อสารถึงกัน ข้อตกลงระหว่างกันนี้เรียกตามศัพท์เทคนิคว่า โปรโตคอล โปรโตคอลเป็นข้อกำหนดที่อธิบายวิธีสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายเพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการออกแบบโปรแกรม ไม่ว่าคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายจะมีฮาร์ดแวร์แตกต่างกันหรือไม่ก็ตาม หากว่าทำงานตามโปรโตคอลที่กำหนดแล้วก็สามารถสื่อสารถึงกันได้เสมอ โปรโตคอลที่ใช้ในระยะต้นของ ARPANET เป็นโปรโตคอลที่เรียกว่า Network Control Protocol ซึ่งโปรโตคอลนี้มีข้อจำกัดด้านรูปแบบของการใช้สายสื่อสารและจำนวน host ที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ความหมายของอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตมาจากคำว่า Interconnection Network หมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบต่างๆที่เชื่อมโยงกัน ลักษณะของระบบคอมพิวเตอร์ ลักษณะของระบบอินเทอร์เน็ตเป็นเสมือนใยแมงมุมที่ครอบคลุมทั่วโลก ในในแต่ละจุดที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั้นสามารถสื่อสารกันได้หลายทาง โดยไม่กำหนดตายตัวและไม่จำเป็นต้องตามเส้นทางโดยตรง อาจจะผ่านจุดอื่นๆ หรือเลือกเส้นทางไปเส้นอื่นก็ได้หลายๆเส้น หลายๆเส้นทาง อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายนานาชาติที่เกิดจากเครือข่ายขนาดเล็กมากมาย รวมเป็นเครือข่ายทั่วโลก หรือเครือข่ายสื่อสาร ซึ่งเชื่อมโยงระหว่างคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่ต้องการเข้ามาในเครือข่ายสำหรับคำว่าอินเทอร์เน็ต หากแยกศัพท์จะได้มาสองคำคือคำว่า inter และคำว่า net ซึ่ง inter หมายถึงระหว่างหรือท่ามกลาง และคำว่า net มาจากคำว่า network หรือเครือข่าย เมื่อนำสองความหมายนี้มารวมกันจึงแปลว่าการเชื่อมต่อกันระหว่างเครือข่าย การสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ในโลกไซเบอร์สเปซมีข้อมูลมากมายมหาศาล การที่เราจะค้นหาข้อมูลจำนวนมากมายอย่างนี้เราไม่อาจจะคลิกเพื่อหาข้อมูลพบได้ง่ายๆ จึงจำเป็นต้องอาศัยการค้นหาข้อมูลด้วยเครื่องมือค้นหาที่เรียกว่า Search Engine เข้ามาเพื่อช่วยความเพื่อช่วยความสะดวกและรวดเร็ว เว็บไซต์ที่ให้บริการค้นหาข้อมูลมีมากมายทั้งที่ของคนไทย และถ้าเราเปิดไปทีละหน้าอาจจะต้องเสียเวลาในการค้นหา และอาจจะหาข้อมูลหรือที่เราต้องการไม่พบ การที่จะค้นหาข้อมูลให้พบอย่างรวดเร็ว จึงต้องพึ่งพา Search Engine Site ซึ่งจะทำหน้าที่รวบรวมรายชื่อเว็บไซต์ต่างๆเอาไว้ โดยจัดแยกเป็นหมวดหมู่ ผู้ที่ใช้งานเพียงแต่ทราบหัวข้อที่ต้องการค้นหาแล้วป้อนคำหรือข้อความของหัวข้อนั้นๆลงไปในช่องที่กำหนด คลิกปุ่มค้นหาเท่านั้น รอสักครู่ข้อมูลย่อๆ และรายชื่อเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องจะปรากฏให้เราเลือกเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ทันที การค้นหาข้อมูลนะคะก็มี สอง วิธีก็คือการค้นหาในรูปแบบ Index Directory และก็การค้นหาในรูปแบบของ Search Engine ค่ะ
การค้นหาข้อมูลในรูปแบบ Index Directory นะคะ เป็นวิธีการค้นหาข้อมูลแบบ Index นี้ข้อมูลจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าการค้นหาข้อมูลด้วยวิธีการ Search Engine การค้นหาข้อมูลแบบ Search Engine Search Engine จะมีหน้าที่รวบรวมรายชื่อเว็บไซต์ต่างๆเอาไว้ ตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ Google การสืบค้นข้อมูลด้วย Search Engine หรือโปรแกรมค้นหาข้อมูล คือโปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต โดยครอบคลุมทั้งข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล ตัวอย่างเว็บไซต์ Search Engine หนึ่ง เว็บไซต์ Google เว็บไซต์ YouTube เว็บดิกลองดู
ขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลนะคะ ดูด้วย Search Engine นะคะ หนึ่ง ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ สอง เลือกหัวข้อที่ต้องการค้นหานะคะ ในที่นี้จะเลือกหัวข้อเป็นเว็บนะคะ สาม พิมพ์ keyword หรือข้อความที่ต้องการสืบค้นลงในช่อง Text Box ค่ะ สี่ กดปุ่มกดที่ปุ่มค้นหาค่ะ ห้า ระบบจะทำการค้นหาเว็บไซต์ที่ตรงกับ keyword ที่ต้องการและแสดงออกมาในรูปแบบของลิงก์ค่ะ ขั้นตอนการสืบค้นรูปด้วย Search Engine นะคะ หนึ่ง ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ สอง เลือกหัวข้อที่ต้องการค้นในที่นี้จะเลือกหัวข้อเป็นรูปภาพนะคะ สาม พิมพ์ keyword ที่ต้องการสืบค้นลงในช่อง Text Box ค่ะ สี่ กดปุ่มกดที่ปุ่มค้นหาค่ะ ห้า ระบบจะทำการค้นหารูปภาพที่ตรงกับ keyword ที่ต้องการ และแสดงรูปภาพที่ค้นที่ค้นหาค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนการสืบค้นแผนที่ด้วย Search Engine ค่ะ หนึ่ง ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการ สอง เลือกหัวข้อที่ต้องการค้นหา ในที่นี้นะคะ จะเลือกหัวข้อแผนที่ค่ะ สาม พิมพ์ keyword สถานที่ที่ต้องการสืบค้นลงใน text box สี่ กดปุ่มค้นหา Map ค่ะ ห้า นะคะ ระบบจะทำการค้นหาสถานที่ที่ต้องการ และแสดงออกมาในรูปแบบของแผนที่รวมไปถึงลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆอีกด้วยค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนการสืบค้นวิดีโอด้วย Search Engine นะคะ หนึ่ง ทำการเปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการนะคะ สอง พิมพ์ keyword ที่ต้องการค้นหาค่ะ สาม กดที่ปุ่ม Search ค่ะ สี่ ระบบจะทำการค้นหาวิดีโอที่ตรงกับ keyword ที่ต้องการ และแสดงวิดีโอที่ค้นหาค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเว็บไซต์
ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแนวทางการนำมาใช้ประโยชน์ทางการพยาบาลนะคะหนึ่งก็คือเพื่อการพัฒนาตนเองในด้านการปฏิบัติงานค่ะ โดยจะใช้ข้อมูลสารสนเทศบนอินเทอร์เน็ตนี้ เป็นแหล่งอ้างอิงในการปฏิบัติงานพยาบาลค่ะ ให้ ให้ความรู้แก่ผู้รับบริการให้เกิดความเข้าใจโรคและสามารถดูแลตนเองทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลและ เมื่อกลับบ้านไปแล้วค่ะ สองนะคะ เพื่อการวิจัยทางการพยาบาล ทำให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆด้านการพยาบาลมากขึ้นค่ะ สาม เพื่อเขียนผลงาน ทางวิชาการ นำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพพยาบาลได้ค่ะ สี่ เพื่อการศึกษาต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น การศึกษาต่อด้านการพยาบาลเฉพาะทางค่ะ ห้า นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการใช้สารสนเทศของตนเอง ส่งผลให้การทำงานวิจัยและบริการด้านการพยาบาลให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ หก นะคะ เพื่อการสืบค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ในเนื้อหาที่เรียนไม่เข้าใจ ก่อให้เกิดความสงสัย ทำให้มีความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรามาทำแบบฝึกหัดท้ายหลังจากที่เรานำเสนอไปนะคะ
ครับข้อหนึ่ง Search Engine คืออะไรครับขอ สำเลขที่ เจ็ดครับ เดี๋ยวดู
สักแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
งองูค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับถูกต้องนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสองข้อใดคือเว็บไซต์สำหรับค้นหาข้อมูลครับขอสุ่มเลขที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ ขอโทษ
เออยังไง ถูกต้องค่ะ
ถูกถูกต้องนะครับ ข้อสามนะครับข้อใดไม่ใช่การบริการบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้อง ขอสุ่มเลขที่
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งหนึ่งร้อยครับ
ให้วิวพูดแล้วกัน
พี่บีทเปิดไมค์ไม่ได้ค่ะ
อ่าครับผม
ขอพี่บีทตอบข้อคอควายค่ะ
ครับผมถูกต้องนะครับ
ต้องค่ะ
ข้อต่อไปนะครับ เว็บไซต์ในข้อใดจะอยู่ในการบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ครับ ข้อสุ่มเลขที่
สี่
ยี่สิบเจ็ดครับ
ต่อจากไอตองไม่ใช่เหรอ ไอตองยี่สิบสี่
ยี่สิบห้ามันคี
แล้วก็ยี่
ยี่สิบเจ็ดอยู่ไหมคะ
ฮัลโหล
สิบสาม
หนึ่งค่ะ
ถามแล้ว
อ่าถูกต้องนะครับ
ต่อไปข้อห้า
เสร็จแล้วข้อห้านะครับ ใครในข้อใดต่อไปนี้ใช้อินเทอร์เน็ตได้เหมาะสมนะครับ
ข้อห้าใช่ปะ
ขอสุ่มเลขที่ ห้าสิบครับ เอ้ย
เออต่อไป ตอบข้ององูค่ะ
ครับถูกต้องนะครับ ข้อหกข้อใดคือความหมายของนามสกุลเว็บไซต์ ดอท โก ดอท ที เอช นะครับ ขอสุ่มเลขที่หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดอยู่ไหมคะ
อ่าขอ อ่ะ
อืม ฮะ เอาเปลี่ยนเลขที่แล้วกันไม่อยู่
ขอเปลี่ยนเป็นเลขที่หกสิบแปดนะครับ
ข้ออะไรนะคะ
ข้อหกครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
ผิดผิด
อ่าผิดนะครับ
ต้องตอบ
แป๊บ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 
ต้อง อ่ะ โอเค อ่า
เออข้อข้อสามค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
โทษทีอ่านโจทย์ผิด
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท โค ดอท ที เอช ในที่นี้ .th มีความหมายคืออะไรครับขอถามเลขที่หนึ่งนะครับ
ตอบสามค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ข้อที่แปดนะครับข้อใดเว็บข้อใดคือเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลอันดับหนึ่งของโลกครับ ขอถามเลขที่ แปดสิบห้านะครับ
โอ้เลย สี่ ตอบนี้
เลขที่แปดสิบห้าตอบสี่ค่ะ
อ่ะถูกต้องนะครับ ข้อที่เก้านะครับอินเทอร์เน็ตมีลักษณะสำคัญอย่างไร ขอถามเลขที่สี่สิบสองครับ อ่ะ
เปลี่ยนเลยพี่
สี่สิบสอง
กอไก่ค่ะ
โอเคค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ฟังอยู่
ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อใดคือข้อดีของการสืบค้นข้อมูล
ต่อไป
สารสนเทศทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
หกสิบ
ขอสมมติที่หกสิบเก้าครับ
ถ้าไม่ตอบก็ตอบ สี่
เลขที่หกสิบเก้าตอบสี่ค่ะ
ครับถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวิชยาวรสรสกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวแพรวพรรณ เขียวมณีเลขที่ห้าสิบค่ะ
ดิฉันนางสาวกรุณาสินประเสริฐรัตน์เลขที่หนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ กุลนามากเลขที่สามสิบสองค่ะ
และผมนายภาณุพลเดชะศิริพงษ์เลขที่ห้าสิบสองครับ
และวันนี้เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เย้